เรามาเป็น viking กันดีกว่าวันนี้นะครับ
โอ้โห แล้วเราก็เดินเข้ามาข้างในอีกนิดนึง ก็จะเจอหมู่บ้านโบราณนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยว
เขาบอกว่าหมู่บ้านเนี้ย
ถ่ายรูปกันเต็มไปหมด
เขา
เป็นยังไงคะหมู่บ้านนี้เป็นยังไงคะ
ถูกโจมตีมาหลายรอบมากเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ แบบไม่สามารถโจมตีได้
อื
เหนียวเหนียว
ม
เหนียวมาก
สักยันต์มาเยอะ
ใช่
พอมาถึงหน้าประตูแล้วก็ จะมี ของเขาก็จะมีเครื่องแต่งกายโบราณให้เราได้ลองใส่
เฮ้ย ตัวนู้นสวยเอาตัวนู้นเอาตัวนู้น ชุดเหล็กชุดเหล็กต้องพยายามนิดนึง
ก็เลือกกันใหญ่เลยว่า เอ๊ะจะใส่ชุดไหนดีนะ เรามาดูกันเลย และนี่ก็คือหนึ่งในชุดที่ทีมของเราได้เลือกกันมา ใส่เป็นนักรบโบราณ โอ้โห
น่ายิ้มมาก หน้าไม่โหดเลย
แค่แบกอาวุธ แค่แบกอาวุธก็จะไม่ไหวแล้ว
แค่แบกอาวุธก็ไม่ไหวแล้วว่า
จะสู้กับใครได้ นี่ชุดอะไรคะ
เรามาเป็น viking กันดีกว่าวันนี้นะครับโอ้โห
โอ้โห ไหวไหม
<laughs> อยากบอกว่าตอนนี้หนักหัวมาก
สู้
หนักมาก
จะสู้คนอื่นไหวไหมเนี่ย
หนักจริงหนักจริงครับผมก็มาอยู่ในหมู่บ้าน viking นะครับเราเป็นนักรบ viking กันดีกว่า
โอ้โห โอเค
และนี่คือหมู่บ้านของ viking จริงๆนะครับที่ไม่ได้มีการจัดฉากใดๆนะครับก็คือนี่คือหมู่บ้านที่เป็นของจริงนะครับแล้วก็หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยมีประวัติศาสตร์คล้ายๆกับทางด้านของบ้านบางระจันของเรานะครับที่มีความ สามัคคีนะครับในการที่จะต่อกรกับศัตรูนะครับซึ่งศัตรูเองก็ไม่สามารถที่จะมายึดหมู่บ้านแห่งนี้ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันนะครับว่ามันมี อารยธรรมหรือว่าในส่วนของสถาปัตยกรรมนะครับในเรื่องของตรงนี้ยังไงบ้างนะครับซึ่งตรงนี้ก็อยู่ติดทะเลเลยนะครับแล้วดูหมู่บ้านสิสวยงามมากเลยนะครับ และเนื่องจาก เป็นวันอาทิตย์นะครับจึงมีกิจกรรมให้กับผู้ที่เข้ามาเที่ยวเล่นในวันนี้ด้วยนะครับ การชักเขย่อนั่นเองนะครับโอ้ มีสองฝั่งนะครับ โอ้ ตัวแทนคนไทยนะครับหนึ่งเดียวของเรา โอ้ โหพี่กักสู้ๆ พี่กักสู้ๆ Come on come on โอ้โห โอ้ย โอ้ Come on! Fighting! Fighting! สู้ๆแล้วสู้ๆโอ้ยอย่าแล้วอย่าแล้ว อย่าแล้ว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 
ฝั่งนู้นไม่ขยับเลยนะ
ฝั่งนู้นถอยอย่างเดียวเลย
ฝั่งนู้นเหมือนไม่ได้ออกแรง นิ่งมาก
<laughs>
ฝั่งนี้พื้นเนี่ยถลอกไปหมดแล้ว
โอ้โห โอ้โห อย่าละ ฝั่งนี้อย่าละโอ้ โอ้ Good job. Good job, good job, everyone. โอ้โห
อันนี้เข้ามาข้างในก็จะเป็น หมู่บ้านที่มีบ้านหลังเล็กๆๆๆเรียงรายกันอยู่ข้างใน แล้วก็ จะมีทีมงานแต่งชุด พื้นเมือง เราสามารถถ่ายรูปกับทีมงานได้ ถ่ายรูปกับเจ้าหน้าที่ได้ ด้านในคืออยากจะบอกว่า บ้านเล็กมาก เป็นหมู่บ้านอารมณ์เหมือนหมู่บ้านชาวประมง ให้ฟีลแบบ อบอุ่นเนาะ โชคดีที่เรามาช่วงฤดูร้อนของเขา แล้วก็จะได้เห็นบ้านที่แบบ ในฟีลที่แบบสว่างไม่อึมครึมแล้วก็ไม่เฉอะแฉะด้วย แต่ละหลังเขาก็จะมี อุปกรณ์ ทำมาหากินอุปกรณ์ เครื่องครัวข้าวของเครื่องใช้ต่างๆหลังนี้น่ารักเชียว และหน้าบ้านแต่ละหลังก็จะมีแบบ ข้อมูล ถัดเข้ามาข้างใน ตรงนี้ก็น่าจะเป็น โซน อุ๊ย เป็นแบบ ที่คุมขังนักโทษ อันนี้ น่าจะเป็นห้องเก็บฟืน
และนี่คือบ้านพักตากอากาศริมทะเลของเรานะครับ บ้านนี้อุปกรณ์ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ เหมือนจัดฉากไว้ได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่อุปกรณ์บางอย่างนี่บอกได้เลยว่าดูเป็นของเก่า แล้วก็เป็นของดั้งเดิมมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นพรมอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ หรือเตียงหรือตู้หรือโต๊ะนะครับ อันนี้ก็จะมี ห้องนอนนะครับ นี้มาสู่ห้องนอนแล้วนะครับ มีอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในห้องนอนนะครับ และดูวิวทะเลนะครับ ทุกคน นี่ครับ บ้านพักตากอากาศริมทะเลของจริงเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ของทางด้านของชาว Sweden สมัยก่อนหรือชาว viking นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือเตียงนอนนะครับสำหรับ ฮันนีมูนสูทนะครับของเรานะครับ
เขาเป็นคนตัวเล็กไง
นอนเตียงใครเตียงมันนะครับ โอเค นี่คือบ้านหลังที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ
นี่ก็จะเป็นบ้านที่ น่าจะ เป็นที่ทำอาวุธ ข้าวของเครื่องใช้ก็ยังอยู่ ค่อนข้างสมบูรณ์ ที่ทำธนู รวมไปถึง เครื่องมือ จับปลาเนาะเพราะว่าเขาอยู่ติดทะเล เดี๋ยวเราลองเข้าไปบ้านหลังนี้ หลังนี้เนี่ยจะเป็นบ้านหลังที่ค่อนข้างใหญ่กว่าทุกหลังที่เราถ่าย แล้วก็ ด้านในก็จะมี อันนี้เขาเรียกอะไรอะโล่ใช่ไหม มีโล่เต็มหลังคาเลย
หลังนี้สวยนะ
โล่เต็มหลังคาเลย แล้วก็ มีความเก่าเนาะ
หลังนี้สวยสุดแล้วเนี่ย
มีความเก่าแก่ หลังนี้ใหญ่สุด
เออแล้วก็สวยด้วย
อารมณ์เหมือนแบบเป็นที่นั่งประชุมของหมู่บ้าน
เออนี่มันหัวหน้าหมู่บ้านชัด
ใช่ โอ้โหโล่เยอะมาก
ๆอืม
หน้าหนาวก็น่าจะอุ่น แต่หน้าร้อนนี่คือ ก็ <laughs> ใช้ได้เหมือนกันนะ นี่ก็จะมีสัญลักษณ์อยู่หน้าบ้านที่ใหญ่ๆ สวยๆ หลังนี้ด้วย แล้วตอนนี้ก็เขาก็จะมีกิจกรรมให้ชิมช็อกโกแลต น่าจะเป็นสูตรเก่าดั้งเดิมของ หมู่บ้าน viking นี้ นี่คือ ขนมปัง แล้วเราอ่ะก็ เอา อันนี้
How different from this?
เซม
What different?
It's butter and honey.
Ah,
อืม
and this is butter
อื
Yes.
ม
and this is honey.
Yeah.
อื ม
Okay, two kind of the dipping.
เราก็ฮันนี่ไปเลยจ้ะ อืม
แป้งเป็นไง
เหมือนโรตีเลย
ก็โรตีนั่นแหละ
เอาเหรอ
ก็เขาทำเหมือนโรตีนี่ไง
อ
แป้งโรตีที่เขาทำอยู่
ืมอืม
นี่แป้งโรตี
อืม
โอเค เดี๋ยวลองบ้าง
มา
ต้องละ
อ๋อกล้องหน้าไหม
ตัวเองท้ายเขาดีกว่า
อ่าได้ เอาเป็น butter นะ
ครับ
butter เน้นๆเลย
อืม อืม
เป็นไง
โรตีจะเคี้ยวนานมากเลย อืม Good taste.
หิวใช่ไหมหิวใช่ ไหม
Yeah, really good taste.
Thank you.
Yeah. Can I video for you?
Yeah, sure.
Yes, thank you. Okay, this is a method, right?
Mm.
Oh.
And now I'm just gonna put it on the fire.
Oh, put on the fire. Okay.
Like that.
How long?
It really depends. I think
Depend for.
right now the fire is not that hot, so it's gonna take a little bit.
Okay. Oh, okay.
Mm.
Oh. And the finish when the finish is
When it starts getting brown.
oh, in brown.
Yeah.
Okay. And what is this is for?
This is the oven, which you
Oven.
can also make bread in here,
Okay.
but it takes like 4 to 6 hours to heat up.
Oh, okay.
So we use it more for special occasions.
Oh, very good. Thank you for the information.
You're welcome.
Thank you very much.
Have a nice day.
Yes, thank you. Very nice day for me. <laughs> เข้ามาในป้อมปราการแล้ว
ต้อง
ขึ้นไปดีๆนะ
ขึ้นบันได โอ้โห ขึ้นมาอีกสักหน่อย โอ้ย สังขารก็ไม่ค่อยได้ ถึงข้างบนแล้วเราก็จะเจอ ธงชาติ Sweden นี่จะเป็นวิวรอบๆของหอคอยนี้นะคะ อากาศดีนะ ลมเย็นๆ แดดแรงมาก เป็น มุมทางลงนะ
คุ้มไหม
ด้วยวิวสวยๆ ของหมู่บ้าน
อันนี้ คลังอาวุธคลังอาวุธ
อาวุธ
มุมนี้มันต้องได้อะ